สวัสดีครับ ผมหนุ่ม P.ONE สาขาเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆการใช้ AUX ของเครื่องเล่นนะครับ Concept รุ่น เจ็ดหนึ่งสอง นะครับ เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะว่าเปิดโหมด AUX ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ ตอนแรกจะเป็นวิทยุนะครับ แล้วก็เสียบโทรศัพท์หรือว่าเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เข้าไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วเวลาวิธีเปิดนะครับ มันจะต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ เราต้องกดปุ่มตรง power นะครับ ค้างไว้นะครับ อ่า มันก็จะเป็น AUX นะครับ จะเปิดแปลกๆหน่อยครับยี่ห้อ Concept นะครับ จะไม่เหมือนวิทยุจีนทั่วไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีปัญหาการใช้งานหรือว่าปัญหาทางเทคนิคต่างๆ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับ หรือว่า P.ONE Car Audio นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ